สวัสดีครับ
หล่อขึ้นไปทำอะไรมา
<laughs> จริงๆคือไปทำศัลยกรรมครับตั้งแต่ผ่าตั้งแต่หัวนะเย็บข้างหลังเนี่ยเย็บเต็มเลยพูดเล่น ก็ก็ก็มันมีผมแล้วไงเมื่อก่อนไม่มีผมเมื่อก่อนตัดทรงหัวลูกศรนะฮะหัวลูกศรมาไหนก็จะเป็นเฟี้ยวๆเฮี้ยวๆเดี๋ยวก็เป็นแบบลุคแบบอ่าอบอุ่นขึ้นดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะฮะนี่ดู
ละมุน
ดูดีจังเลยโอป้า
โอป้าละมุนละมุน สายบุญตัวพ่อเล่าเรื่องนี้หน่อย
ได้ครับสายบุญตัวพ่ออาต้องบอกว่าจริงๆผมกับอิมเนี่ยปฏิบัติธรรมมาตั้งนานละแต่ว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้ออกสื่อว่าเออฉันไปสวดมนต์นะฉันไม่ใช่ไปทำนู่นนี่นั่นนะแต่ตอนเนี้ยคือสื่อโซเชียลมันได้เดี๋ยวนี้มันมันกว้างมันแพร่หลายเราก็เลยคิดว่าบางคนไปไม่ได้เราก็เลยอัด วิดีโอไว้เพื่อที่ให้รู้ว่าเรามีงานบุญนะเราสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทุกวันนะงานบวงสรวงใครไม่ได้ไปแล้วก็ให้ดูทาง Facebook นะแล้วก็อนุโมทนาบุญกันนะแผนบุญล่าสุดอ่าเรามีบวงสรวงอ่าใส่เรามีบวงสรวงขึ้นอ่าพระปู่อินกับแม่ย่าศรีเกตนะครับที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรบริษัทนะครับก็มีการบวงสรวงใหญ่แล้วก็มีการสวดมนต์ข้ามปีที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็มีการอ่าทำพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆแล้วก็มีการไลฟ์สดให้ทุกคนเนี่ยสามารถอนุโมทนาบุญได้ ถ้าอยู่เชียงใหม่นะผมเขาจะเรียกผมว่าอาจารย์เป็นอาจารย์เกี่ยวกับสอนสวดมนต์ผมเป็นคนอ่านโองการไงก็จะแบบปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาหาก็เป็นอาจารย์อ่านโองการฮะเขาเรียกว่าอัญเชิญเทวดา
อืมแต่ไม่ใช่พราหมณ์หรืออะไร
พี่จะ ก็ถ้าพอเราถึงช่วงเวลาเราก็ใส่ชุดเหมือนพราหมณ์นะครับคนอัญเชิญเทวดาครับอ่านโองการ
คาถาและของขลังประจำตัว
นี่ไง ของขลังประจำตัว
นี่คือ
นาควงบาท ที่น้องอิมเขา ถอดแบบมาจากของจริงแม่กับแม่กับอิมมาไปปฏิบัติธรรมในถ้ำใช่ไหมแล้วก็ นิมิตฝันว่า พ่อปู่อินน่ะจะเอาของให้ให้ไปปฏิบัติธรรมเราก็ไปปฏิบัติธรรมตามถ้ำต่างๆเนี่ยแล้วก็ได้ก้อนหินก้อนหนึ่งออกมา แล้วก็อธิษฐานตอนที่ตอนที่ทุบอ่ะก็มีหลายๆคนอยู่นะฮะก็ทุบพอทุบปุ๊บมันเป็น นาคบ่งบาทเด้งออกมาเงี้ยอยู่ในหินน่ะเราก็เลยเอาของจริงน่ะมาถอดแบบ เป็นอย่างนี้ และให้ทุกคนเนี่ยคนที่ศรัทธาเป็นลูกหลานพญานาคอ่ะเขาได้เขาได้ไป แล้วก็นาคบ่งบาทนี่คือกินไม่หมดสรรพคุณของเขาคือกินไม่หมดแล้วก็อ่านาคบ่งบาทนาคบ่งบาทจริงๆคือกำไรของแม่ย่า แม่ย่าพญานาคนะครับเป็นอาวุธที่หมายความว่าสมมติเจอทูตผีปีศาจที่เก่งๆเนี่ยฆ่าไม่ตายเงี้ยแต่ถ้าเจอหน้าบ่งบาทเนี่ยของปุ๊บจะหายไปจากโลกเลย
มารอะไรประมาณนี้
สยบทุกอย่างเป็นอ่าใช่ใช่ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็เรื่องโชคลาภ อ่าก็ก็ดีนะฮะ แล้วก็ อ่าเรื่องการ ทำมาค้าขายเรื่องโชคลาภนี่ต้องถามก่อนว่าคุณเวลาคุณคิดว่าบูชาไปเนี่ยแล้วคิดว่าจะถูกหวยไหมอ่ะไม่เกี่ยวนะครับมันอยู่ที่ว่าคุณสร้างบุญบารมีมาหรือเปล่าคุณสวดมนต์หรือเปล่า
จะมาหวังแต่ได้ไม่ได้
ใช่เวลาเราจะขอของจากใครก่อนเราต้องให้เขาก่อนใช่ไหมเราต้องกรวดน้ำให้ปู่และแม่ย่าก่อน เขาถึงจะให้เรากลับมาคาถามีฮะ
เผยได้ไหมพี่
เอาจริงเหรอไอไอเอาอูไออูอูไอเอยอาคาถาเนี่ยสำหรับคนโสดคนไม่โสดไม่ต้องดูไม่ต้องใช้นะ
เรื่องต่อไป
<laughs>
เรื่องของหัวใจมันยังไงสิ
เรื่องหัวใจเหรอเรื่องของหัวใจตอนนี้ด้วยอายุอานามพี่ก้าวมาถึงยี่สิบห้าปีใช่ไหม <laughs> หัวเราะทำไม <laughs> ตอนนี้ก็จริงๆก็อยากมีแฟนนะแต่ว่าด้วยที่ผ่านมาระยะเวลามันไม่พอไงต้องทำงานด้วยต้องปฏิบัติธรรมด้วยหลายๆอย่างเราก็เลย แฟนอ่ะเราก็เลย พักไว้ก่อน เกี่ยวกับชื่อด้วยแหละชื่อฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงริงโก้เนี่ยโสดมาตลอดเลยนะสี่ปีเนี่ย
ตอนที่เราไปดูดวงตอนที่มันเปลี่ยนชื่อตอนนั้นอะ
ตอนที่เปลี่ยน
เราเราลืมดูเรื่องความรัก
ดูแล้ว
อ๋อดู
เราจะมีความสุขการงานมั่นคงทำมาทุกอย่างดีแต่ว่าจะวาเวอะ
อ๋อ
แต่เราก็บอกไม่เป็นไรเราก็อยู่สองคนนะอิมเนาะเอออยู่สองคนอยู่กันสองคน <laughs> อยู่กันนานเกินไปไหม <laughs> เดี๋ยวเริ่มหาแฟนแล้วครับก็เบลโสดนะครับ แล้วก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะแต่หน้าตาอาจจะกระล่อนหน่อยบางคนคิดว่าเจ้าชู้แต่จริงๆอ่ะ ไม่เจ้าชู้นะ เธอรักใครรักจริงเลย
confirm ว่าไม่ได้เป็น
อ๋อ <laughs> มีคนทักว่าเบลเนี่ยมึงเป็นตุ๊ดหรือเปล่าวะมึงเป็นเกย์หรือเปล่าเบลไม่ใช่เป็นครับเบลเป็นคนแมนแต่ว่าได้บุคลิกอย่างเงี้ยก็ต้องกระเด้งกระเด้งมันก็เลยคิดว่ามึงเป็นเกย์เปล่าไม่ได้เกย์นะเป็นผู้ชายครับ
ข้อ
จีบได้
ข้อสุดท้ายพี่เบลเป็นคนมี sense หรือเปล่า
sense มีฮะ sensitive
เพราะว่าเราเรา
sense มีสิ
ไง
มันแล้วแต่คนครับแล้วแต่คนบางคนก็มีบางคนไม่มีนะบางคนมีแต่เกิดบางคนไม่มีแต่ปฏิบัติธรรมฝึกฝนอะมันก็เกิดขึ้นมาได้ sense อะ ผมฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงริงโก้ครับนักร้องนำครับผม
ผมจานอูจิรวัตรครับโปรดิวเซอร์แล้วก็เรียบเรียงเพลงคาถาครับผม
ผมจันโจครับ เป็นมือเบสครับ มือเบส
จริงๆวงเราเนี่ยมีตั้งแต่สี่ปีนะ
ใช่สิ
สี่ปีเราทำเพลงวงอ่าวงสวิงลิงโก้ครับเราก็ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานไปนี่ก็ไปเป็นอาจารย์สอนอันนี้ก็เป็นอาจารย์สอนนี่เขาเปิด อ่าออฟฟิศอยู่เป็นอะไรนะโรงเรียน
โรงเรียนพรหมเนติกรครับฉะเชิงฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา
ที่จังหวัด นะฮะแล้วก็นี่ก็ไปเล่นดนตรี นะครับผมก็ไปทำงานออกคนน้องแกไนท์นู่นต่างๆนะฮะแล้วก็ ด้วยความที่หมายความว่าเรารักดนตรีอ่ะก็เลยหมายความว่าเอ๊ะทำเราอยากจะกลับมาเสมอๆเมื่อไหร่จะได้กลับมาได้กลับมาก็ระหว่างนั้นเราก็แต่งเพลงให้กับนักศิลปินคนอื่นด้วยนะครับแต่งไปเรื่อยๆแต่ว่าเพลงของเราไม่มี ก็เลยได้ไปปฏิบัติธรรมที่อินเดียครับแล้วก็ รู้สึกซาบซึ้งรูปธรรมนะฮะแล้วก็ผมก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าใช่ไหมเพราะตอนประมาณสักตีสี่ตีห้าต้องตื่นแล้วใช่ไหมก็ เอ๊ะเราชอบเพลงทำยังไงเราถึงจะสมมติเราชอบใครสักคนหนึ่งอะ ทำยังไงถึงจะบอกเขาได้ว่า ฉันชอบเธอนะโดยผ่านเสียงเพลง ผมก็เลยคิดว่ามันต้องมีคาถา และคาถาเนี่ยจะเป็นภาษาบาลีก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครฟังอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยกลายเป็น ภาษาออ่างครับ
ทำไมต้องเป็นออ่าง
ออ่างก็คือหมายความว่าถ้าหมายความว่า คนที่ฟังเพลงนะครับจะมีคาถาซ่อนอยู่นั้นมีคำแปลอยู่ท้ายเพลง ถ้าคนหมายความว่าเราไปพูดตรงๆว่าฉันอย่างนี้อย่างนี้เธอนะเขาก็เฉยเขาไม่ชอบ
เชย และและราคาถาเราอ่ะ
แต่ แต่ถ้าเราไปพูดว่า
ไอ้ไอ้โตเจ้ามันเจ้ามา
<laughs> แต่ถ้าเราไปพูดว่าไอไอเอาอูไออูอูไอเอยอา
แปลว่า
เขาจะชอบเราเลยหลงเราเลยนะ อยากรู้คำแปลเหรอไปฟังที่เพลงโอ้ต้องไปฟังที่เพลงสิไอไอเอาอูไออูอูไอเอยอาบางคนอาจจะฟังตลกหัวเราะแต่มันใช้ได้จริงนะครับแต่ว่าต้องมีข้อแม้นะคือว่า คุณต้องโสด และเขาต้องโสด คุณเดินไปหาเขานะแล้วมองหน้าเขาอย่างนี้ มึงทำหน้าดีๆ มึงเดินไปหาเขาอย่างนี้สมมติเขาเป็นผู้หญิงนะสมมติผู้หญิงนะ กูจะเกลียดมึงตรงนี้แหละ แล้วเป็นผู้หญิงเดินไป อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยใช้ได้จริงๆเนี่ยเดินไปหาเขาจับไหล่เขามองหน้าเขา จ้องไปที่ตาเขา
ใกล้กว่านี้ บอกเขาว่า
เร็วๆ on air ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวหนูเซ็นเซอร์ให้ไม่เป็นไร
แล้วบอกเขาว่าไอ้ไอ้เอาอู ไออูอูไอเอยอา
ฝ่ายของร่างบางแต่ซาบซึ้งขยับเข้าหาใกล้ๆใกล้ๆ
เขาจะชอบเราจริงๆแต่ต้องแต่ต้องโสดทั้งคู่นะ
ใช่
อยากรู้ว่าคำแปลไปฟังที่ท้ายเพลงนะ
อ่า
ต้องเข้าไปในเพลงเนาะ
เข้าไปในเพลง Office Man เพราะว่า จริงๆเราอายุอานามก็เพิ่งยี่สิบต้นๆแล้วเนาะ ดูจากหน้าตาแล้วยี่สิบกว่าๆเองก็อยู่ <laughs>
เรียนจบมาใหม่
อันนี้จบใหม่ๆเรากำลังทำงานออฟฟิศกันครับก็ต่างคนต่างอยู่ออฟฟิศกันนะฮะก็มีก็เลยคิดว่าการที่หมายความว่าเป็นออฟฟิศเนี่ยคนเราต้องอยากเล่นชอบดนตรีใช่ไหมก็เลยคิดว่าอะไรที่มันสื่อถึงคนฟังได้มากที่สุดก็คืออ่ากลุ่มชาวออฟฟิศครับ แล้วเราก็เป็นคนออฟฟิศด้วยแล้วก็กลายเป็น Office Man
แล้วก็พูดถึงแรงบันดาลใจของเพลงนี้หน่อยดีกว่าค่ะว่าแบบเราไปได้แรงบันดาลใจอะไรในการแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
แรงบันดาลใจก็อย่างที่บอกตอนแรกครับว่าเราอยากจะสื่อบทเพลงอ่ะบอกคนที่เรารักให้เขาว่ารักเรา ก็เลยผมก็เลยเขียนเนื้อนี้ขึ้นมาเนื้อเพลงเนี่ยใช้เวลาเขียนประมาณหกเดือนนะครับ ปกติเราแต่งเพลงให้ศิลปินคนอื่นหรือว่าแต่งให้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยว่ารายการเราใช้เวลาแค่สองวันเนาะ
สองวันไม่ไม่เกิน
สองวันบางทีก็บางทีก็สองชั่วโมงครับแล้วแต่ว่าแล้วแต่ feel แล้วแต่งานแต่ว่าเพลงเนี่ยเนื้อเพลงใช้เวลาเขียนหกเดือนฮะ
แต่งานแล้วแต่งาน
เขียนเริ่มต้นที่ประเทศอินเดีย
อันนี้ก็คือเรื่องจริง
เรื่องจริงแล้วมาจบที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประทานพรเชียงใหม่ก็ปฏิบัติธรรมเหมือนกันแล้วก็เขียนเนื้อเพลงแล้วก็ส่งมาให้จารย์อู๋จารย์อู๋เขาเป็นคนเป็นโปรดิวเซอร์อยู่แล้วเขาเรียบเรียงใหม่
เรียบเรียงใหม่
เดาไปเรื่อยๆไปเรื่อย
คือคุยครั้งแรกก็อัดกลองก็รอบนึงก็ไม่ผ่านต้องกลับไปตีอัด
ใช่ครับ ใช่
เพราะว่ามัน มันด้วยด้วยเราต้องการที่มัน เนื้อเป็นสาระด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบ แล้วก็ต้องการมีความเป็น ออกฟิวชั่นแจ๊สด้วย มีความเป็นแรปด้วย
ความสบายสบายเบาๆ
สบายแล้วต้องการสบายด้วย
ก็คือในหลายๆอย่างเลยรวมเป็นหนึ่งเพลง
ใช่แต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 ่ต้องทำให้มันเป็นก้อนเดียวให้ได้ครับ รู้สึกว่า เออ ผู้ใหญ่ก็ฟังได้นะ
อืม
เด็กก็ฟังได้ คนทำงาน แล้วก็โจทย์โจทย์สำคัญคือคนทำงานครับ
ไม่เหมือนกับออฟฟิศ
ใช่ เพราะว่าถ้าเราไปทำแบบแรปเลยมันก็ไม่มีประโยชน์ เพลงเพลงเนี้ยครับมันลักษณะแบบว่า อ่า มันการทำงานของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าตีโจทย์ก่อน ตีโจทย์คือพี่เบลบอกว่า เฮ้ยจากการ
เราเป็นจำเลย
ใช่ใช่จากจากการจากการเนี่ยโยนมา โยนมาฮะไอ้ไอ้ไอ้ พี่
<laughs>
เพลงอะไรอะอะไรเงี้ยครั้งแรกก็ทะเลาะกันพักหนึ่งเอ้ยเชื่อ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 อ้าวอย่างนั้นเอาตรงนี้ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ บอกเฮ้ยพี่อยากแรปว่ะ
อืมอืม
อ่าเนี้ยอันนี้โจทย์ยากอีกนะครับ เพราะว่าโดยปกติถ้าเพลงแรปมันก็ต้องแรปอีก
ใช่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 
ถูกไหมแรปก็แรปไปเลย เราก็เลยอาศัยว่าอ่ะ word เป็นแรป
อืม
และทีนี้ความเป็นความเป็นคุณค่าอย่างผมเป็นอาจารย์กันอยู่แล้วเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีดนตรีจริง ๆ
เออ
เล่นกันจริง ๆ ให้มันดูเราเออเฮ้ยมันมีมิติของเพลง
อืม
การเรียบเรียงการ mix การ sound อะไรมันเยอะเนาะพี่เบล
อืม
มันก็เลย มีผสมผสานช่วงท่อนโซโล่มีความเป็นแซกเข้ามาเป็นออกลาตินหน่อยอะไรเงี้ย
ก็คือใช้เวลาเขียน
เป็น เป็นดนตรีแนวใหม่
แนวใหม่
ใหม่ใหม่มากอ่ะ
มันจะมีแค่ของเราเท่านั้น
<laughs> ใช่อันนี้คือ
อ่าเป็นเป็นเอกลักษณ์ครับเลย
ถ้าเกิดไปฟังแล้วได้ฟังยัง
ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้ว
คือถ้าฟังเนี่ย
จริงอ่ะ
จริงก็ที่พี่ไปเต้นกันกับที่มหาลัยไงแล้วน้องๆที่แบบแอบถ่ายกันแบบอยู่
อ๋อ อ๋อ คือเพลงนี้ถ้าคนฟังอย่างงว่าร้องสองคนหรือเปล่านะครับ
ใช่
ใช่คนเดียว
เราร้องคนเดียวนะฮะ
ก็ออกแต่เราใช้ซิงเอาอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ sync ครับอันเนี้ย
ไม่ใช้ไม่ใช้ร้องเสียงเต็มๆเลย
คือคือ ของคือคือของเราไม่เคยจะมี sync เลย ทุกทุกชิ้นนี่คือสดหมดกลองก็ตีสดไม่มีแบบมาโปรแกรม
อืม
เดี๋ยวจะร้องเดี๋ยวจะร้องแรปให้ฟังท่อนหนึ่งเนาะแล้วก็ร้อง ท่อนธรรมดาให้ฟังท่อนหนึ่ง
อืม
ได้
โอ้เธอมาจากไหนยิ่งมองยิ่งดูยิ่งน่าหลงไหลอายมันคือความรักที่เขาเรียกกันไม่ต้องสงสัยเธอน่ารักจริงๆ just think you love me ตับไตเต้นไม่เหมือนเดิมหรือว่าฉันจะไม่สบายแต่งั้นคงต้องไปหาหมอหมออะไรก็เป็นหมอไสยศาสตร์โอมจงมานะโมนะโมลงนะโอมรักนะนะโมพุทธายะให้มองฉันคนเดียวมองที่ฉันคนเดียวฉันจะรายคาถาว่าไอไอเอาอูไออูอูไอเอยอาให้ท่องก่อนชักว่าเธอน่ารักประมาณเนี้ยถ้าใจเธอว่างก็คงจะดีช่วยเดินเข้ามาทีมาเป็นดวงใจของฉันได้ไอไอเอาอูไออูอูไอเอยอาให้ท่องก่อนชักว่าเธอน่ารักประมาณเนี้ยถ้าใจเธอว่างก็คงจะดีช่วยเดินเข้ามาทีมาเป็นดวงใจของฉันได้ไหมล่ะเธอ อันนี้ดีกว่า ถ้าเราถ้าเราได้ได้นาทีเยอะก็ดีใช่ไหม สามสิบวินี่เหรอ หกสิบนาทีครับ ฝากติดตามนะครับวงออฟฟิศแมนพวกเรา จาก
จะดูครับ
อาเจ้าครับ
ฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงริงโก้นะครับฝากเพลงไปดูที่ YouTube นะครับกดคำว่า คาถาเจอเลยอันดับแรกคาถา search เลยเจอเลย YouTube ที่สำคัญนะครับ TikTok มี challenge ด้วยกด sharp คาถาภาษาไทย challenge ภาษาอังกฤษแค่พิมพ์คำว่า sharp คาถาตัว C ขึ้นเลยอันแรกไปเต้นกันนะครับแล้วก็ ยูทูบ ยูทูบพิมพ์มาเลยคาถาขึ้นอันแรกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคาถาอันแรกส่วนส่วนตัวผมนะตัวผมเอาฝาก
ผมผมผมโรงเรียนผมในกรการดนตรีฉะเชิงเทราครับจานอูจอจานสระอันนอหนูออูจีรวัฒน์ครับ
ของผมฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงริงโก้ไปติดตามซีรีส์ซีรีส์ When a Snail Fall in Love ที่ช่อง วี ที วี นะฮะไอไอเอาอูไออูไอเออาให้ท่องก่อนชักว่าเธอน่ารักประมาณนี้ โอ้ย YouTube คาถา
ฉันจะรายคาถาว่าไอไอเอาอูไออูไอเออาให้ท่องตอนทักว่าเธอน่ารักประมาณเนี้ยถ้าใจเธอว่างก็คงจะดีช่วยเดินเข้ามาที
ไป
มาเป็นดวงใจของฉันได้เป็นสวรรค์ที่ส่งให้เธอมาเป็นเนื้อคู่อยากมาดูให้ท่องกับมาทักว่าเธอน่ารักและก็ไปมาต่อลงมาก็ต้องใจกับฟ้าว่างนะฉันละฟังช่วยเดินเข้ามาที มาเป็นดวงใจของฉันว่าไหม ละเธอ